โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในห้องทำงานของผมนะ <laughs> ห้องทำงานนอกจักรวาล <laughs> ไม่นอกโลกพอ <laughs> มาอยู่ในห้องทำงานจักรวาล ใช่ปะ ไม่รู้อธิบายยังไงดี เอาเป็นว่าอยู่ในอวกาศแล้วกัน <laughs> อันนี้ก็ทำอีกนิดนึงก็จะได้กรอบแล้ว แต่ว่ามันก็ไปต่อไม่ได้แล้วป่ะรู้สึก <laughs> มันต้องรอวันที่เท่าไหร่นะ สามสิบเอ็ด เดือนสิบมั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ไง การแสดงของ วันที่สามสิบเอ็ดแน่กว่าจะได้ <laughs> โอเค ก็น่าจะรอเนาะวันที่สามสิบเอ็ด อันนี้ก็เป็น skin ของอารัมนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ เราทำคลิปรีวิวไว้ในช่องด้วย <laughs> แล้วก็โอเคนะ ใคร ใครที่เป็นเมนอารัมน่าจะชอบอะเพราะว่าก็ skin อารัมก็ค่อนข้างเยอะอะน่าสนใจอยู่ อืมๆใครอยากดูก็ไปดูได้นะ อยู่ในช่องเลย <laughs> ใครเมนอารัมน่าจะโอเคมากเลยเนาะ เราว่าซื้อ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็โอเคแล้ว แล้วมีกล่องสุ่มด้วยนะ เราลองสุ่มด้วย <laughs> เผื่อใครสนใจเนาะ เดี๋ยวซื้อแพ็กเกจก็น่าจะดีกว่าเนาะ ใครอยากลองเล่นก็ลองได้เนาะ สี่เก้าเก้า <laughs> เผื่อสำหรับคนที่ไม่มี skin เนาะ แต่เนาะ อันนี้ก็เป็นวงแหวนเวทนินจาเนาะ ก็มี skin อยู่สองอันก็มีของ เอ้ย มีของตัวละครสองตัวละครสิ มีไฮยาเตะกับไอริ ก็ไปสุ่มได้ครั้งละสิบคูปองแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับแพ็กเกจห้าสิบหรือยี่สิบห้าเนาะ ใครสนใจดูในช่องได้ อันนี้เมื่อบันทึกความทรงจำ ROV โอ้ มานั่งดูความทรงจำแล้วก็ตลกดี <laughs> ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นมาได้นานขนาดนี้นะ <laughs> แต่เพิ่งจะกลับมาเล่นช่วงหลังเองมั้ง เพิ่ง เพิ่งจะว่างช่วงหลังๆ เนี่ย <laughs> สมัครตั้งแต่ปีนู้นนะ สองพันสิบสอง นานมาก อันนี้เผื่อใครสนใจช่วย เอาโค้ดเราไปได้นะ เดี๋ยวเราแปะไว้ข้างล่าง <laughs> นี่ก็น่าจะเหมือนกันเนาะ อือฮึ อ่าฮะ เผื่อมีคนมาช่วย โอเค ก็โค้ดเหมือนกันแหละ เดี๋ยวเราแปะไว้ข้างล่าง <laughs> ใต้คลิปนะ ก็ฝากทุกคนด้วย น่าจะ อืม โอเค ก็ อันนี้ก็ล็อกอินปกติเนาะ ก็เหมือนไม่มีกิจกรรมอะไรเลยแฮะ <laughs> เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนว่ามีไหม ดูตรงลอตเตอรี่ก็ อืม ก็ไม่มีเนาะ อืม แต่เราก็ทำคลิปส่วนใหญ่ไว้ในช่องละ ใครสนใจก็ไปดูได้นะ อืม อันนี้ก็ทำคลิปไว้ในช่องละ อ่าฮะ ลอตเตอรี่ สงสัยวันนี้ได้ทำคลิปลอตเตอรี่ <laughs> เออ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูตรง กิจกรรมอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เผื่อมีอะไร ไอ้ตรงนี้ก็คริสตัล เผื่อเอามาแลก โอเค พาไปดูตรงหน้ากิจกรรมก่อนละกันเนาะ อืม อืม โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วนะ อืม โอเค ตรงนี้เนาะ เนี่ยวันนี้เตียวเซียนเข้าอ่ะ เราสงสัยคงเป็นเที่ยงเที่ยงเย็นๆแน่เลยอ่ะ <laughs> เอออยากได้ ทุกคนคิดว่าจะเสียกี่เตียวเซียนเท่าไหร่ เราว่าน่าจะเสียเยอะเลยอ่ะ <laughs> ทำใจแล้วขนาดตอน skin ของลินดิ อ่า ไม่ใช่ชื่ออะไรนะ ลิเลน่า เสียไปเกือบ สามพัน คูปองเนี่ย โอ้โห เราไม่รู้วันนี้จะเสียเท่าไหร่ นี่เดาไว้ประมาณ สามสี่ พันนะเนี่ย <laughs> หรือมากกว่านั้นก็ไม่รู้อ่ะ ทุกคนคิดว่าจะเสียเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ <laughs> หาเงินหาเงิน นะ ก็ อือฮึ เอฟเฟกต์วาร์ป เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ หมดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะ อีกนานเลย อืม ไม่มีจริงดี ร้านค้าก็ไม่มีเนาะ อือฮึ ทุกคนอย่าลืมมาแลกนะ <laughs> อันนี้ อ่าฮะ ไม่มี เงียบสนิท <laughs> โอเค ไปดู เฮ้ย อันนี้น่าสนใจอยู่นะ เซตไก่ทอด ซี เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ โอ วี Five Anniversary ตีป้อมฉลองห้าปีแบบฟินๆไม่หิว <laughs> โปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะร้านค้าหรือผ่านทางแอป Shopee Food ในพื้นที่ให้บริการ เอ้ย อันนี้ไม่คุ้น เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปหาดูแล้วกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูตรง Valor Pass แล้วกันเนาะ เผื่อใครสนใจ <laughs> ก็โอเคนะ ได้ของเยอะดี เผื่อใครไปเติม ได้ skin ตั้งสาม skin เนี่ย <laughs> เฮ้ยแปดสองแล้วเราจะเก้าสิบแล้วทุกคน หมายถึงเลเวลนะ ไม่ใช่อายุ <laughs> อ่า เนี่ย ซื้อให้ครบเก้าสิบไปดีไหม <laughs> หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวไป นี่ เราว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับสุ่มอันนี้อยู่ แต่เรายังเปิดไม่ได้เลย เราต้องรอเวลเก้าสิบก่อน อีกนานเลย <laughs> กว่าจะถึงอ่ะ อือหือ เอออันนี้เผื่อใครอยากดูเนาะ มี skin อะไรบ้าง ก็มีสาม skin เนาะ มีโอเมน นี่ เหมือนโคโค่เลยปะ <laughs> อ่าฮะ แล้วก็เพน โอเค แล้วก็ อิชา สาม skin นี้ น่ารักดีนะ คือใครสองสนใจ โอเค อันนี้ก็คำอธิบายต่างๆ ข้ามไปเถอะ <laughs> นี่สิทธิประโยชน์นะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ก็อนาคตอาจจะได้เล่นตัวละครเพิ่มแต่ก็ไม่ได้เล่นเท่าไหร่หรอก <laughs> โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะไปสุ่มลอตเตอรี่ทุกคนดูกันเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นก็ไปที่ร้านค้าก่อนเนาะ เราไปซื้อลูกแก้วกัน ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรแนะนำใหม่ใช่ปะ <laughs> ไม่มี <laughs> โอเค เดี๋ยวไปตรงลูกแก้วก่อนเนาะยังอยู่ตรงเอ่อไอเทม แล้วก็ร้านค้าเพชร โอเค อันนี้เนาะ ลูกแก้ว เผื่อใครสนใจก็เอาเพชรมาแลกกันได้นะ ลูกแก้ว ใช้เล่นลอตเตอรี่ในร้านค้า ลูกแก้วแดง ฮีโร่ถาวร skin ถาวร อุปกรณ์ตกแต่ง skin ถาวร โอกาสออก สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วนลึกลับ เอ่อ เจ็ด จนถึง เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ไอเทมอื่นๆเป็นหีบชิ้นส่วนฮีโร่กับชิ้นส่วน skin โอกาสออก สิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้แหละ ใครสนใจก็สามารถกดซื้อได้นะ ก็มีเพชรเยอะๆก็มากดซื้อก็ <laughs> ไม่รู้จะเก็บเพชรไว้ทำอะไรเหมือนกัน นึกไม่ออก ก็เอามาไว้แลกลอตเตอรี่ตรงนี้แหละ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวกดซื้อเลยแล้วกันเนาะ แล้วเราซื้อสัก อือฮึ ก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ใช่ปะ ก็น่าจะซื้อได้เนาะ เพราะว่ามันจำกัดต่อวันแค่วันละสามลูก ก็อาจจะซื้อหมดเลยก็ได้ <laughs> เราก็ซื้อหมดเลยเป็นปกติอยู่แล้วอะทุกวัน <laughs> โอเคไป เราไปดูหน้าลอตเตอรี่กัน ปึ๊บ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ โอเค ลอตเตอรี่ อันนี้ก็ทำคลิปไว้ในช่องแล้ว เผื่อใครสนใจ <laughs> โอ้ย โอเค ไม่ อันนี้ทำไปแล้ว ทำไปแล้วนะ <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นลอตเตอรี่เนาะ ก็เท่าที่ดูก็มันก็เหลือเวลาอีกตั้งสิบสามวันเนาะ ก็สิบสี่แหละ ประมาณ <laughs> ประมาณสิบสี่วันเนาะ ก็นับไป ก็เป็นพวกฮีโร่ แล้วก็มี skin นิดหน่อย มีอย่างละสองสอง อันนี้ก็เป็นของเบลดัมเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนแค่ skin หรือชุดเปล่านะ <laughs> เรายังไม่มีตัวเบลดัมเลย <laughs> แล้วเราไปดู skin ต่อไปเดี๋ยว อ่าฮะ ของเวเลส นี่ ก็ถือว่าเท่นะสำหรับเวเลส <laughs> เนี่ยถ้าเล่นเวเลสเป็นก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อืม ชุ่ม ต่อไปก็เป็น อ้อย ไม่ใช่ skin นี้สิ นี่อันนี้ <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็น skin ของอารัม เอ้ยไม่ใช่ เป็นฮีโร่อารัมเนาะ ก็เป็น skin ปกติเวลาซื้อได้เลย แล้วก็ต่อไปเป็น อ่า ไม่ใช่ skin นี้นะ อันนี้ แล้วเป็นฮีโร่อิลูเมีย นี่ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจนะ ใครยังไม่มีก็ลองไปสุ่มๆเล่นนั้นดูได้นะ <laughs> โอเค แล้วก็มันสามารถเอาเรียกว่าอะไร นี่ชิ้นส่วน rune ตรงนี้ได้อีก อ่าฮะ แล้วก็อันนี้ลูกแก้วเนาะ เรารู้สึกจะเรียกคริสตัลดีกว่าไหมเนี่ย มันรู้สึกมันเหมือนลูกแก้วที่ใช้สุ่ม อันนี้ก็ เอ่อ เพื่อแลกชิ้นส่วนฮีโร่เนาะ อีกอันนึงก็เป็นแลกชิ้นส่วน skin ก็มีหลาย skin เลย ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ ต่อไปตรงแลกเปลี่ยนลูกแก้วตรงนี้นะ ก็มี skin Supreme อยู่สี่ skin เนาะ แล้วมีของคิดแน็ก อืม ก็เท่นะสำหรับ skin คิดแน็ก เผื่อใครสนใจนะ <laughs> ต่อไปก็เป็นของกิลเดอร์ อือฮึ เดี๋ยวเราท้ายคลิปเดี๋ยวเรารีวิวพวกฮีโร่ที่เรามีกับ skin ที่เรามีไว้ให้นะ ก็น่าสนใจอยู่นะ อันเนี้ยเราเราชอบส่วนตัวได้ของกิลเดอร์ ที่แรกมาก็รู้สึกว่าเออ ก็ไม่สูญเปล่าเท่าไหร่ก็โอเค เดี๋ยวดูต่อไป อันนี้นาคอส ว้าว นี่ถ้าเล่นนาคอสเป็น skin นี้ก็ถือว่าเท่เลยนะเนี่ย <laughs> น่าเอามาเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปฝึกเล่น <laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นไวโอเลตที่ทุกคนบอกว่าสวยมาก skin เนี้ย เออ เราก็คิดอยู่ถ้าได้ เอ่อ คริสตัลอีกครั้งนี้เราก็จะแลก skin นี้ของไวโอเลตไว้เหมือนกัน อือหือ น่าสนใจอยู่ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้ อันนี้เนาะเลขนำโชค เขาบอกว่าเลขนำโชคยิ่งสูงจะมีโอกาสได้รับ item rare เรารู้สึกว่ามันต้องถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อะ ถึงจะได้รับลูกแก้วมั้ง ถ้าจะไม่ผิด ไอ้คริสตัลแดงโทษที อันนี้เป็นกฎการเล่นลอตเตอรี่เนาะ สามารถซื้อลูกแก้วจากในร้านค้าได้ด้วย สามสิบ คูปองหรือ สองร้อย เพชร เพื่อสุ่มลอตเตอรี่ ข้อสอง รางวัลจะไม่รวมฮีโร่และ skin ที่มีอยู่แล้ว ข้อสาม ของรางวัลจะมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ข้อสี่ สามารถนำชิ้นส่วนฮีโร่และ skin ไปรับแลกของรางวัลได้ในกิจกรรมต่างๆเนาะ ก็ใครสนใจก็ลองมาเล่นกันได้นะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ให้ทุกคนดูกัน โอเค มาดูกันนะ ว่าจะได้ skin ของเบลดัมหรือเวเลสไหม <laughs> โอเค ถ้างั้นเรามาลองกันเลย นี่เนี่ย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก <laughs> ได้เลย เย้ ได้เพชรกับเหรียญเพียบเลย <laughs> โอ้ยขำ โอเค เดี๋ยวไปสุ่มครั้งต่อไปกัน โอเค มาสุ่มครั้งต่อไปกันเห็นป่ะเลขนำโชคมันขึ้นเป็นห้า เราคิดว่าเหมือนการซื้อเลขมากกว่าให้ซื้อให้ไปซื้อทีละห้าทีละห้าไปเรื่อยเนาะ <laughs> เย้ <laughs> ได้เพชรชิ้นส่วนฮีโร่ทั่วไปอะไรพวกนี้ เห็นไหมก็กลายเป็นสิบแล้ว <laughs> โอ้ย กว่าจะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็คือใช้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดลูกนะ กว่าจะถึง อีกนานเลย <laughs> ไปต่อกันเถอะ อยากรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรที่ใช้เพชรอื่นอีกไหมอะเพชรนี้อีกไหม <laughs> รู้สึกว่าเก็บเพชรไปเยอะเหลือเกิน <laughs> ยี่สิบแล้วทุกคน โอ้ ยืนยัน โอเค ครั้งสุดท้ายมาดูกัน <laughs> skin ต้องออกแล้วป่ะ <laughs> หรือมันก็ต้องเป็นคริสตัลแดง เย่ แดงจริงๆ แต่เป็นเพชรสีแดงนะ <laughs> โอเคก็ได้เนาะ ได้มาเยอะแยะเลย <laughs> แล้วแล้วก็เอาชิ้นส่วนรุนมาแตกก่อน เย่ จะได้ไปอัพ <laughs> โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวเนาะฮีโร่ที่เรามีกับ skin ที่เรามีให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ เผื่อเป็นช่องทางในการตัดสินใจว่าจะสุ่มอันนี้ดีไหม ป่ะไปดูกัน <laughs> อ่างั้นเดี๋ยวมาดูที่ฮีโร่ตัวแรกเนาะ อารัม เท่ปะ เท่ปะ <laughs> แล้วว่าอันเนี้ยปกติ เออจะไม่ใส่ skin ก็เท่อยู่แล้วนะ เดี๋ยวไปดูใน gameplay อีกทีแล้วกันเนาะ นี่ ก็โอเคนะ เดี๋ยวมาดูพวกท่า warp รู้สึกจะอยู่เฉยๆนะ เออ เราจำไม่ผิดจริงด้วย รู้สึกว่าใช้ skin บ่อยจนลืมว่าบางทีท่าเป็นยังไง <laughs> อือก็เท่นะที่จริง เออ พอไม่เห็นนานๆแล้วก็รู้สึกว่า เออ มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้ก็แบบจุบจุบตึก skill หนึ่งเนาะ อันนี้ ultimate เย่ โอเค เดี๋ยวเราให้ดู skill สอง ก็จะเป็นเสือกระโดดไป ตุบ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  <laughs> skill หนึ่งก็ปล่อยเสือมาวิ่งรอบๆ skill สองปล่อยนี่เนาะ เสือมากระโดดเล่น แล้วก็ ulti ก็จะเป็นการจับแบบที่ทุกคนเห็นกันนี้ นี่ แล้วก็จะเรียกวิญญาณมาสามลูกพอดีเลย <laughs> เผื่อใครสนใจนะสำหรับ skin นี้ เอ้ยไม่ใช่สำหรับฮีโร่ตัวนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูฮีโร่ตัวถัดไปกันดีกว่าไป โอเค เรามาดูต่อไปนะ ก็เป็นฮีโร่อิลูเมียเนาะ อันนี้มันก็ค่อนข้างสวยอยู่แล้วอะ <laughs> ด้วยตัวพื้นฐานเราก็ค่อนข้างโอเคนะ โอเค เดี๋ยวไปดูท่าทางกับ skill ต่างๆกันนะ เราชอบท่าเดินกันกันนะ ไม่ไม่รู้เหมือนท่าเดินเป็ดเลยปะหรือคิดไปเองไม่รู้ <laughs> แต่นั่นแหละแต่สวยสวยสวย อ่า สวยโคตรเลย เอาจริง ที่จริงเราว่าตัวนี้ไม่ไม่ใส่ skin ก็สวยอยู่แล้วนะ ด้วยการออกแบบ ไม่รู้คิดเองหรือเปล่า <laughs> อ่ะ อันนี้ skill สองนะ นี่ skill อ่า มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม นี่ เขาเรียกว่าอะไร เป็น skill พิเศษอ่ะ ก็คือเมื่อใช้ skin เอ้ย skill ของอิโลเมียครบสองครั้งอ่ะ มันก็จะทำเปลี่ยน skill หนึ่งฮะ ให้เป็นแบบ ไอ้ลูกบอลที่มันสามารถทำให้แบบ ฮีโร่แบบ กระเด็นขึ้นไปได้ เรียกว่าอะไรเดี๋ยว <laughs> ประมาณเนี้ย นี่นี่ นี่ skill สอง อันนี้ skill หนึ่ง อ่ะเนี่ยที่เราบอกก็จะเป็นแบบเนี้ย มันทำให้แบบฮีโร่ stun ไปแป๊บหนึ่งด้วย นี่เนี่ย โอ้ย แต่ชอบ ulti มากเลย ulti อย่างเท่อะ คือมันแบบทั่ว map อะ เนี่ยปุ้ม ulti เดี๋ยวเผื่อเห็น ulti กันไม่ชัดเดี๋ยวดูนะนี่ทั่ว map จริงจัง แต่คือก็กะตอนกะใช้ก็ต้องระวังด้วยดูเนี่ยอย่างนี้ก็คือไม่โดนเลย <laughs> ใช้ skill หนึ่งร่วมด้วยอ่ะ skill สองร่วมด้วยอาจจะโดนง่ายขึ้น เนี่ยเนี่ยแล้วก็ใช้เนี่ยปุ้งแล้วก็จะโดนง่ายขึ้นก็อิลูเมียก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูตัวละครเอ่อไปดู skin ของกิลเดอร์กันไป <laughs> โอเคต่อมาก็เป็นกิลเดอร์นะอันนี้เราก็เป็น skin ที่ชอบส่วนตัวและรู้สึกว่าตอนแรกจากอ่าลูกแก้วแดงมาก็รู้สึกไม่ค่อยผิดหวังเท่าไหร่สำหรับ skin นี้เนาะของกิลเดอร์อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันไม่ผิดหวังยังไงบ้าง <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเข้าไปในเกมเดี๋ยวไปดูกัน แต่เราอ่ะอันนี้เท่นะชุดมันเท่มากโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ท่า warp ดูท่า warp ดีๆนะทุกคนมันไม่ใช่ยืนเฉยๆนี่เป็นไง <laughs> เท่ปะ <laughs> อาจจะเบื่อท่า warp แบบยืนแล้วเราก็มาใช้ skin นี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดู skill ต่างๆกันนะกันเนาะ อ่ะโดยการปกติของกิลเดอร์ถ้าตีสี่ครั้งแล้วมันก็จะปั้งอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างเกราะให้ตัวเองนิดนึงเนาะ นี่แน่ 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 <laughs> ปัง อ่าอันนี้ skill หนึ่ง skill หนึ่งก็คือที่พุ่งอันนี้ ulti ปุ๊บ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 เท่ปะ ตุ่ม เป็นลูกวอลเลย์บอลด้วยอ่ะก็เท่ดีนะ นี่อันนี้ skill หนึ่ง skill หนึ่งพุ่งพุ่งพุ่งอันนี้ skill สองโอ้เห็นปะมันจะเป็นลูกวอลเลย์บอลอ่ะ เห็นชัดไหมอ่ะ เออเห็นไหมอ๋อมันก็ยังไม่เห็นตอนลูกกระเด้งเนี่ยถ้าเห็นใกล้ๆจะเห็นว่าเป็นลูก วอลเลย์บอลมันกระเด้งออกไป เดี๋ยวเราควรปรับสักหน่อย <laughs> เดี๋ยวลองปรับให้ไกลขึ้นไหมเผื่อจะดูว่าเออลูกวอลเลย์บอลเป็นยังไงดึงดึงอยู่ไหนนะ นี่ไง ไหนลองไกลแค่นี้พอไหม ปุ่งก็พอเห็นอยู่นะเห็นปะเป็นลูกวอลเลย์บอลแล้วมันก็จะกระเด้งดึง ดึง โอ้ย <laughs> นี่เนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ยเราว่าชอบ skill นี้ skin นี้ของกิลเดอร์มากเลยทุกคนนี่ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ของกิลเดอร์ใครสนใจก็ลองไปเล่นกิจกรรมเพื่อแลกลูกเอาลูกแก้วมาแลกดูได้นะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะก็เดี๋ยวรอ skin เตียวเซียนน่าจะมาวันนี้แหละ <laughs> ถ้าใครมาแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเผื่อเราจะรีบทำคลิปให้ <laughs> ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ เย้